สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า วาสนาจะนำพาคุณให้เป็นอย่างไรนะคะ วาสนาจะนำพาคุณให้เป็นอย่างไรเนาะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าวาสนาจะนำพาคุณให้เป็นอย่างไร ดูอดีตคุณสักหน่อยสิ Knight of Pentacles นะคะ ห้าไม้เท้า The World หกไม้เท้านะคะ เก้าถ้วยคุณน่ะ เหมือนวาสนาของคุณถูกกำหนดมาให้เป็นผู้หาเงิน เป็นผู้หาเงิน เป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่น เป็นผู้ที่จะต้อง เดินทางไปยังที่ทางต่างๆ หรือว่าเป็นคนที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนถิ่นแดนบ่อยๆ และที่สำคัญเหมือนวาสนาคุณจะกำหนดคุณไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม คุณจะต้องเจอเจอคนอิจฉาริษยา ใส่ร้ายใส่ความ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวก็ดี ในองค์กรก็ดี มันเหมือนกับคุณเป็นคนที่หาเงินมาปุ๊บก็จะมีแต่คน จับจ้องที่จะเอาเงินจากคุณนะคะ จับจ้องที่จะหวังผลประโยชน์ด้วยความใจดี ด้วยความมีเมตตาของคุณนะ คือคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ หาเงินเก่ง ฉลาดในการที่จะทำมาหากิน เอ่อ เรียนก็เก่ง ทำงานก็เก่ง เล่นหุ้นเล่นธนาคาร เล่น เอ่อ เล่นการเงิน เล่นอะไรเนี่ย เก่งหมดแหละ แต่คุณเป็นคนที่จิตใจแบบว่า เขาเรียกว่าอ่อนโยน อ่อนโยนใจดีมีเมตตานะบางครั้งมันก็อาจจะเมตตาเกิน คือแบบ <laughs> ใครมา ใครมาพูดน่าสงสารหน่อย บีบน้ำตานิด คุณก็สงสารใจอ่อนช่วยเหลือเขาไปหมด แต่ทีนี้การช่วยเหลือคุณเนี่ย บางครั้งมันอาจจะ ไม่ได้ก่อเกิดผลดีกับตัวคุณไง เนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งสิ่งที่คุณช่วยเขาไปในระยะยาวเนี่ย เวลาที่คุณเดือดร้อนขึ้นมานะแล้วคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ย มันกลับไม่มีไง หรือหลายๆครั้งที่คุณเวลามีทรัพย์สินเงินทองก็จะมีคน อิจฉาเนี่ยอยากมีอยากจะได้ของของคุณนะ เหมือนชะตาคุณจะถูกกำหนดมาแบบนี้แหละ แล้วเหมือนชีวิตคุณก็จะต้องเป็นคนที่แบบ เอ่อไปนู่นมานี่ตลอดเวลา เขาเรียกว่าต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ ขวนขวายตัวเองตลอดเวลา อืม ยิ่งถ้าทำงานราชการนี่ไม่ต้องห่วงนะ เหมือนจะมีคนอิจฉาบ่อยและถูกกลั่นแกล้ง หรืออาจจะต้องมีการโยกย้ายบ่อยๆด้วยนะ อืม บางครั้งคนเรามีเมตตาจิตก็ดีนะแต่เมตตาจิตเราก็ต้องแบบ ถูกคนถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะก็เหมือนพระพุทธองค์เวลา โปรดคนเนี่ยเขาพระพุทธองค์ก็ยังแบ่งคนเป็นสี่เหล่าเนาะสี่จำพวกไม่ได้โปรดทุกคนเนี่ย อ่าตัวคุณก็เหมือนกันถ้าคุณคิดว่าคุณช่วยใครแล้วแล้วเขาจะเป็นอสรพิษที่จะแว้งกัดคุณทีหลังนะคุณก็ไม่ต้องไปช่วยหรอกค่ะก็เหมือนเวลาคุณทำบุญน่ะ ถ้าคุณทำบุญกับพระที่มีแต่กิเลสดื่มเหล้าขโมยของเที่ยวผู้หญิงเนี่ยคุณคิดว่าคุณได้บุญหรือเปล่าไปทำบุญกับอะไรที่มันดีกว่านี้ดีกว่าเนาะ เขาเรียกว่าบางครั้งนะคะก็ต้องให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนด้วยเนาะ อ่า The Hermit The Judgment เก้าดาบเครียดเนาะ ขี้เครียดขี้กังวลนะห้าดาบด้วยนะคะหนึ่งดาบชีวิตคุณจะต้องเป็นคนที่เจอเจอมรสุมเจอเจอความเครียดเจอเจอกับ ถึงทางตันน่ะของชีวิตบ่อยๆนะคะแล้วทุกครั้งเวลาที่คุณเครียดหรือคุณมีปัญหาเนี่ย เหมือนคุณจะไม่มีที่พึ่งพิงนะ อ่าไม่สามารถที่ใครจะมาให้คำปรึกษาอะไรคุณได้คุณจะต้อง คิด คิดแก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองทั้งสิ้น และบ่อยครั้งนะเวลาที่คุณไปที่ไหนก็ตามเนี่ยคุณอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่า มันจะมีมรสุมถาโถมคุณน่ะให้คุณไม่สามารถอยู่ได้แล้วคุณจะต้องมีการโยกย้ายจากตรงนี้เสียสละทึ่งตรงนี้แล้วย้ายไปทำมาหากินที่อื่นเหมือนกับย้ายสมรภูมิไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆเกิดมาพร้อมกับ ศัตรูศัตรูที่พ่วงตามคนมาติดๆ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยศัตรูนี้ก็อาจจะเป็นศัตรูสมัยอดีตกาลเนาะที่คุณเคย ทำร้ายทำลายเขาก็ดีนะคะเหมือนชาติภพนี้คุณมาเพื่อที่จะจบสิ้นบ่วงกรรมอ่ะ เพื่อที่จะชดใช้กรรมล้างกรรมให้กับ ใครก็ตามในอดีตชาติที่คุณได้ ได้มีปัญหาได้สร้างกรรมกับเขาไว้เหมือนกับว่าลงมาชาติภพนี้คุณขอแบบว่า อยากจะชดใช้กรรมนั้นทั้งหมดโดยการอภัยทาน โดยการมีเมตตาธรรม ใครที่ เป็นศัตรูกับคุณคุณก็บอกว่าอ่ะตามกันลงมาได้เลยนะฉันจะชดใช้กรรมให้หมดหมดในชาติภพนี้แหละเออฉันจะเป็นคนที่ อ่าเขาเรียกว่าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเป็นคนที่ อภัยทานอ่าพูดง่ายๆว่าเหมือน อ่าวาสนาของคุณเนี่ยกำหนดให้คุณลงมาเพื่อที่จะมาชดใช้บ่วงกรรมเพื่อที่จะมาล้างกรรมเก่า กับ เจ้ากรรมนายเวรเก่าของคุณทั้งหมด ดังนั้นถ้าในชาติภพนี้เนี่ยคุณ เจอเจอกับคนที่เขาไม่ชอบคุณ คนที่เขาทำร้ายคุณ คนที่เขาแก่งแย่งคุณ คนที่เขาเบียดบังคุณ หรือคุณต้องช่วยเหลือใครต่อใครไปทั่ว อันนั้นเป็นสิ่งที่คุณกำหนดขอลงมาเองนะ คุณกำหนดขอลงมาเพื่อสิ่งนี้เอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้จบสิ้นบ่วงกรรม ในอดีตชาติภพเนี่ย คุณไม่อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย เวียนไปทุกชาติทุกภพแล้วไม่มีวันสิ้นสุดน่ะ คุณอยากจะให้มันจบในชาติภพนี้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม คุณก็จะไปเจอเจอกับคนที่เขา อ่าไม่ชอบคุณ ทำร้ายคุณ แข่งแย่งคุณ เอาเปรียบคุณนะ ดังนั้นคุณก็ต้องปล่อยวางค่ะ ปล่อยวาง มันเป็นสิ่งที่คุณขอลงมาเอง ทีนี้ แล้วถ้าคุณปล่อยวาง คุณกำหนดจิตอภัยทาน เพื่อที่จะล้างกรรมอะชาติภพนี้ล้างกรรมหมดไหม แล้วล้างกรรมเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง เรามาดูกันต่อเนาะ อืม Queen of Pentacles นะคะ King of Swords นะ เจ็ดไม้เท้า ห้าดาบ ห้าดาบนี่ตามคุณมาแจเลยเนาะ มันเหมือนกับคนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขา หรือคนในครอบครัวของคุณเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าของคุณเองไม่ใช่ใครที่ไหนละค่ะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องบริวารก็ได้นะ ก็คือคนรอบตัวคุณที่ที่คุณรักเขาที่คุณทำงานร่วมกับเขานี่แหละค่ะ คือเจ้ากรรมนายเวรคุณทั้งนั้นแต่ในที่สุดแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ The Star เห็นปะคุณจะจบสิ้นกรรมเก่ากับคนเหล่านี้ เออในเมื่อวาสนาคุณคุณกำหนดมาลักษณะแบบนี้ คุณก็ต้องชดใช้ให้หมดเอ่ออย่าได้รู้สึกรันทดจิตใจนะคะ อย่าได้รู้สึกท้อแท้ เพราะถ้าคุณหมดบ่วงกรรมตรงนี้แล้ว The Star คุณจะได้ค้นพบ ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ เริ่มต้นในชีวิตใหม่ The King of Pentacles อ่า The Hierophant ว้าว สองไม้เท้า อืม เก้า เก้าถ้วย เก้าถ้วยก็ยังคงตามมา เอ่อ หลังจากที่คุณได้จบสิ้นบ่วงกรรมหรือล้างกรรมกับอดีตกรรมของคุณทั้งหลายแหละจบนะ จบในชาติภพภูมินี้ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะกลับมามั่งคั่งเป็นเศรษฐี ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเคยเป็นเศรษฐีแล้วมันต้องล้มละลาย หรือถูกคนเบียดบังไป หรืออะไรก็ตามทำให้เงินทองขัดสน จำไว้ว่าเมื่อคุณหมดกรรมแล้วเนี่ย ยังไงยังไงคุณก็จะกลับมาเป็นเศรษฐีเหมือนเดิมอ่ะ คุณจะไปเจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ ดึงคุณขึ้นมาให้สู่ความมั่งมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณ องค์ของคุณที่อยู่กับคุณ เขาตามปกป้องดูแลคุณตลอดนะคะ เออ เนี่ย คุณไปไหนเขาก็ดูแลคุณตลอดทุกที่แหละค่ะ ดังนั้นคุณไม่ต้องไม่ต้องกังวลไปนะ คุณจะ อ่าเขาเรียกว่าชีวิตไม่ว่าคุณจะเจอมรสุมหนักหนาขนาดไหนเนี่ยคุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ทุกๆครั้งนะคะแบบเป็นปาฏิหาริย์อะแบบไม่คาดคิดเสมอนะเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณตลอดเวลาแล้วคุณจะล้างกรรมได้สำเร็จที่สุดแล้วเมื่อคุณหมด ภาพภพภูมิเนี้ยคุณจะได้กลับไปเป็นบริวารองค์ของคุณเหมือนเดิม ไม่ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะเป็นบริวารของเทพองค์ใดก็ตามมันเหมือนกับถ้าหากว่าบุญบารมีในการที่เป็นเทพของคุณมันหมดมันต้องลงมาเวียนว่ายตายเกิดคุณอาจจะขอลงมาล้างกรรมทีเดียวในชาติภพนี้เพื่อที่คุณจะได้กลับไปอยู่ข้างบนเป็นบริวารองค์ท่านไปอีกยาวนานแบบนี้ค่ะคุณจะทำสำเร็จในชาติภพนี้นะคะอืมเขาบอกแบบนี้ อืมสองดาบ The Tower อืมอืม สี่ดาบนะ เก้า เก้าดาบแล้วก็แปดถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตของคุณน่ะจะต้องเจอเจอกับ การถล่มทลายการสิ้นหวัง คือถามว่า วาสนาลิขิตให้คุณน่ะต้องเจอเจออะไรบ้างคุณต้องเจอเจอทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ภัยทางด้านการเงินความล้มเหลวทางการเงินความล้มเหลวทางการงานความล้มเหลวล้มเหลวในด้านของความรัก ความเจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพการที่ต้องโยกย้ายถิ่นที่อยู่ตลอดเวลาการขัดสนเงินทองคุณในชีวิตนี้จะต้องเจอเจอสิ่งเหล่านี้ให้ครบถ้วน ครบถ้วนนะคะต้องบอกก่อนแล้วอาจจะไม่ได้เจอเจอครั้งเดียวก็ได้อาจจะต้องเจอเจอหลายครั้งจนกว่ากรรมของคุณมันจะหมด หมดวิบากกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรเก่าของคุณที่ตามกันมาติดติดเป็นกระพวนนั่นแหละค่ะ คุณอย่าเครียดอย่ากังวลเพราะในท้ายที่สุดแล้วสุขภาพคุณจะกลับมาแข็งแรงคุณจะเจอหมอเจอคนที่เก่งมาช่วยคุณนะคะ สามเหรียญนะคะ The Death นี่ สามไม้เท้าเห็นไหมเจ้ากรรมนายเวรที่สุดแล้วก็จะสิ้นสุดลงความทุกข์ทรมานอันยาวนานในชีวิตของคุณบางคนอาจจะค่อนชีวิตมันคนอาจจะเกินค่อนชีวิตก็ได้นะคะแต่ท้ายที่สุดก่อนจะหมดภพภูมิเนี่ยคุณจะได้พบแสงสว่างบางคนอาจจะค้นพบทางธรรมนะคะอาจจะได้บรรลุทางธรรมเลยก็ได้ อืม Knight of Pentacles เนี่ยการเงินการทองคุณจะกลับเข้ามานะคะ The Chariot The Hangman เนี่ยเห็นไหม อ่าคุณจะถูกปลดปล่อยปลดปล่อยจากบ่วงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะคุณจะกลับมามีชีวิตที่สุขสมบูรณ์และคุณจะได้ล้างกรรมทั้งหมดและที่สำคัญคือคุณจะได้กลับไปสู่ภพภูมิเดิมของคุณได้กลับไปเป็นบริวารขององค์เทพของคุณที่คุณนับถือที่คุณศรัทธาอยู่ที่คุณขอเขาลงมานะคะอืมที่สำคัญก่อนที่จะหมดภพภูมิเนี่ยคุณจะได้พบกับความสงบสุขในจิตใจไม่ว่าจะเป็นการบรรลุทางธรรมหรือถ้าอยู่ในทางโลกคุณก็จะได้เจอเจอความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะบางครั้งชีวิตคุณอาจจะได้ดิบได้ดีในที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าวาสนาคุณไม่ได้ถูกกำหนดลงมาให้เพื่อ ค้นพบความสุขในเรื่องของความรักความสมหวังอะแต่เหมือนกับมาล้างกรรมแล้วเพื่อให้ปล่อยวางทุกๆสิ่งในชีวิตอะค่ะค้นพบสัจธรรมของชีวิตเมื่อคุณค้นพบและปล่อยวางได้ความมั่งคั่งความร่ำรวยมันจะกลับเข้ามาหาคุณเองนะคะเงินทองธุรกิจใดๆที่คุณเคยสูญสิ้นไป ที่สุดแล้วมันก็จะย้อนกลับมาหาคุณอยู่ดีเพราะว่า แต่เดิมคุณน่ะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยอดีตชาติคุณเป็นคนที่มีบารมีพอสมควรอยู่แล้วดังนั้นไม่ว่าในชาติภพนี้คุณต้องสูญสิ้น สิ่งเหล่านี้โภคทรัพย์เหล่านี้ไปที่สุดแล้วมันก็จะกลับมาหาคุณอยู่ดีคุณก็จะได้โภคทรัพย์เหล่านั้นกลับมาอยู่ดีความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสบายก็ยังจะมาหาคุณอยู่ดีนะคะเพียงแต่ว่าในกองนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงในแรนดอมนี้ไม่ได้พูดถึงความสุขสมหวังในความรักเหมือนคุณไม่ได้ ไม่ได้ลงมาเพื่อที่จะ เน้นความสุขสมหวังในกิเลสมนุษย์อะแต่ต้องการล้างกรรมเพื่อปลดปล่อย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดปลดปล่อยหนี้กรรมแล้วกลับไปเสวยสุขข้างบนกับ อ, องค์ของคุณนะคะและคุณก็จะทำสำเร็จด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้คุณเนาะอ่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ